ในรถยังมีจอ แต่เมื่อไหร่เนาะเธอจะมีใจอ้อเป็นไงคำคมสุดยอดแล้วนะครับเฉียวๆแบบนี้บอกได้เลยบอลสูงเนินรวมรถเท่านั้น <laughs> นะครับ มาเลยครับพี่ๆ ท่านใดที่กำลังมองหารถยนต์กระบะผ่อนค่างวด 5,500 ตลอดสัญญา มาทางนี้ครับผม มาดูเลยครับ รถเข้าใหม่ 1 คัน Mitsubishi Triton ปี 2017 เครื่อง 2.5 GLX ปี 2017 รถสีเทาสวยๆ พร้อมจัดส่งลงล้อแบบเท่ๆ มาดูเลยครับผม นี่ รายละเอียดต่างๆ ไฟหน้าฮาโลเจน ไฟตัดหมอกกระจังหน้าโครเมียม ด้านข้างของเรานี่อยากจะนำเสนอมันหล่อมันเท่มากเลยเนี่ยล้อแม็กเวลครับผมขอบ 18 สวยๆ จัดทรงลงล้อให้แล้วเรียบร้อย โอ้โห แม่เจ้า ผ่อนค่างวด 5,000 นะครับผม ไปดูภายใน ด้านหลังไม่ค่อยมีอะไร ดูภายในดีกว่า โอ้โห ภายในก็สวยๆ เดิมๆ ครับผม เบาะผ้าเดิมรายละเอียดต่างๆ เดิมๆ รถสวย เปลี่ยนหน้าจอให้ใหม่แล้ว เรียบร้อยนะครับผม นี่แอร์แบ็กคู่ซ้ายขวาใช่ป่ะ หัวเกียร์ธรรมดา 5 เกียร์เดินหน้า 1 เกียร์ถอยหลัง แล้วพี่ที่สำคัญมาดูเลขไมล์โอ้โห มันจริงหรือเปล่าเนี่ย เลขไมล์เพียงแค่ 37,663 กิโลเมตร โอ้โห เลขไมล์ทำไมมันน้อยอย่างนี้เนี่ย ไม่น่าเชื่อเลยต้องเชื่อแล้วนะเนี่ย ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อ ไปดูห้องเครื่องกันครับผม ไป โอ้โห ห้องเครื่องก็เดิมๆสวยๆครับผม ห้องเครื่องเงาเงาวับวับจับใจเลยครับผม นี่โครงสร้างเดิมคันหน้าเดิม ไม่มีร่องรอยการรื้อแงะแกะซ่อมหรือว่าเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อมาแม้แต่อย่างใดเลย รถสวยเลขไมล์ 30,000ผ่อนค่างวด 5,000 นะโอ้โห ไป สำหรับพี่ท่านใดที่สนใจหารถกระบะผ่อนค่างวดเพียงแค่ 5,500 ตลอดอายุสัญญา เราขออนุญาตแนะนำคันนี้ Mitsubishi Triton 2.5 GLX ปี 2017 ราคาอยู่ที่ 279,000 ออกรถ 999 ดูแลให้พี่หมดทุกอย่างให้ใจต่างๆที่เกิดขึ้น จัดโอนภาษีพรบประกันภัยรถยนต์ประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำและก็มีบริการจัดไฟแนนซ์พร้อมส่งมอบรถยนต์ให้พี่ถึงหน้าบ้าน สนใจอยากได้คันนี้ผ่อนค่างวดเบาๆสบายๆ ออกรถ 999 รถสวยๆ Mitsubishi Triton มาเลยนะครับผมสำหรับคันนี้
Here we go!